ตำหมูครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มเพื่อสนับสนุน หนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับแล้วก็ทุกท่านจะได้สนุกกันคืนนี้ อี พี ที่สอง
อันนี้แม่อ้วนไปกินกับแก้วซื่อๆที่
อืม
สูบไปจับ กินกับแก้วก็แซ่บว่าแม่กินกับนี่นะ แก้ว
สวนได้ไปปลูกอย่างตืมบ่
ผมกินได้ว่างั้นแต่น้ำไปไทยบ่ได้ยาขึ้นระบาย
อืม
แต่ว่าขอไปปล่อยที่นอนไปทาง ไอโอ้ก็มันไปทางมัน แต่ว่าคิดว่ามันสิแห้งไปเผามัน
คอยที่กลุ่มแล้วขอบคุณครับ พี่เกศสุดาบอกว่ากินน้ำแน่อยากกินอะไรจะบอดขอบคุณครับผมแม่ครับมีซุปหน่อไม้มี อันตำบักหุ่งครับแล้วก็ปลาทอด
ปลาทอด
หมูย่าง ป้าน้องจะบอใจขาดแต่มาแรง เอาวะหัน ดำไม่อยู่สารคาม
เอาชุดใจกับดำเลยว่าจับแดดน่ะ
อยู่ขอนแก่นไม่ได้ตากแดดเนาะ
แม่นแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดในห้องเนาะอยู่นี่ก็ไม่เวียกเฮ็ด มันไม่เฮ็ดไปสิเฮ็ดเนาะอ่าลูกเก่า
ถ้าปั่นวิวอยู่บนท่านในเขากุมมุง วันที่สิบแปด เพลงสิออกประมาณจากโมงเนี่ยแปดหรือเก้าโมงเนี่ยพี่น้องไปหุ่มซอยกันก่อน สามชั่วโมงแรกเราเรา คือเราจะเว้นไม่ได้เลยดูแล้วดูอีกวนๆอันใดลูกอืม ขอวันที่สิบแปดทั้งวันช่วยกันดันเพลงให้หน่อยนะครับ ออกพรรษาน้ำตาล้น ดำปันไดอย่างนี้พี่วรารัตน์บอกว่าดำปันไดออเดดีครับคือต้อง
อืมดำไปไหนก็งามนะลูกข่อยพี่น้อง อืม หน้าก็ทางเฝ้าปอบทางทางคู่กัน ตัดหญ้า
ตัดหญ้าอืมตัดเนี่ย
แม่เอาเงินให้เขาไปซื้อมันเจ้า
บ่มีผู้เฮ็ดเขามาเฮ็ดก็ดี
ฟังเบิ่งก่อนปีนี้สำหรับ
เพลงนี้น่าสิติดไปเรื่อยๆอยู่ครับไอ้ไอ้เอียงของแห้งแง่งแห้งง่ามเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวอีกหน่อยวงหมอลำออกงานคือตอนนี้ที่แน่ๆคือก็คือได้ยินว่าแบบก็ร้องเอาไปแสดงหลายวงซึ่งเราก็เอื้อเฟื้อก็คือยินดีเราก็ถือว่า ทุกคนให้เกียรติเนาะสนับสนุนเอาเพลงผมไปลองเขาไม่ได้เก็บลิขสิทธิ์ครับ คนคนเขาคุมบ่ครับพี่เพชร ไปประชาสัมพันธ์ช่วยกันเด้อ เสียดายแบบบอย บอย บ่ได้ไปอันสุราษฎร์ ที่แรกเขาจะให้ไปเล่นอยู่ที่วงทั้งวงแอนนะครับแล้วก็มีบอยด้วย สุราษฎร์ธานีเหมือนกับไฟบินยกเลิก ก็เลยย้ายเป็นชมจันทร์สาขาหัวหินนะครับ วันนี้น้องแอนไปเล่นที่จังหวัดตากเหรอคะใช่ครับผมไปเล่นที่จังหวัดตากครับ ได้ไล่สดมานี่น้องๆก็สิได้เป็นค่าแห้งเนาะก็สิแดนเซอร์ก็สิบกว่าคนรวมๆแล้วก็ประมาณสี่สิบกว่าคนนะครับทั้งหมอลำทั้งแดนเซอร์ทั้งอย่าง จะแบ่งปันกันแล้วก็ที่เหลือก็สิมาแจก น้องๆที่อยู่ซ้อมเต้นผู้ละร้อยเพราะเขาได้มีกำลังใจ